ระวังไปไหนล่ะ
อะไรนะอะไร
อ๋อเราต้องกลับไปหาคิดกันล่ะ
โรงหลอมกลาง ไปหาคิดแคท ไม่ใช่
น่าจะอัปเดต sub stat ได้อะ
อืม
ชุดก่อนลงหนอัปเดตได้นะเอ็ม
ล่องหนอ้าวมันไม่ได้อะไรอะชื่อล่องหนอะ ไม่ก่อ โอ้ยขาชา
ได้อะไรอ่ะ
ฮะ
ใช้30,000เลยเหรอ ก็ของโกงว่าเปล่า
30,000
เราว่าเราเก็บสัก30,000ว่าเอาดิ เอยอยากรู้ว่า
ก็ของโอ้ของอื่นนิดเดียวเอง ไอ้นี่30,000 30,000
30,000เลยเว้ย
40,000 ด้วย
ได้อะไรไม่รู้39,000
30,999ขาว เอาดิ
เอาเราได้อะไรไม่รู้แต่เอาไว้ก่อน
เออเนาะ มันกับดักคนขี้สงสัยอะดิ
ว้าว โห อุ้ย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  อาจจะอุ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่ง ไม่ใช่ตัวเนี้ย ชุดลงหมดหน่อย ไหน แต่ยังไปสู้ดิ เรารับ damage ดิรับ damage
กับดักคนขี้สงสัย